พยัคฆราชซ่อน เล็บเล็บเล็บ ภาคสองเล่มที่สิบสองตอนถือเป็นพวกเดียวกัน การประชุมเช้าวันรุ่งขึ้น ยังคงปฏิบัติตามระเบียบการเดิมรับทูตต่างแคว้นให้ขุนนางที่เข้าออกนครหลวงเข้าเฝ้ากราบทูลเรื่องราวเหล่าขุนนางทั้งบุญบูต่างเฝ้ารอคอยมีทั้งฝ่ายปกป้องไทจือและฝ่ายโจมตีไทจือทั้งฝ่ายร้องขอไมตรีให้กับฝูกัวกงและฝ่ายที่ฉวยโอกาสถมหินลงบ่อส่วนเฉินอิงและพวกเตรียมเสนอให้เปลี่ยนตัวรัชทายาทผลักดันเจ้าฮั่นอ๋องขึ้นแทนมู่ซือสอบถามว่ามีขุนนางใดคิดรายงานตัวหรือทูตต่างแคว้นใดขอเข้าเฝ้าแต่ที่เบื้องล่างเงียบสงบไร้ซุ้มเสียงทุกฝ่ายเตรียมพร้อมทำศึกแล้วยังมีผู้ใดเสนอเรื่องปลีกย่อยเข้ามาแต่ว่าพานมีคนเสนอคนผู้นี้กลับเป็นฮ่องเต้นับตั้งแต่ปฐมกษัตริย์ราชวงศ์หมิงจนถึงราชสมัยหมิงเสวียนเต๋อฮ่องเต้ซึ่งหมายถึงฮ่องเต้ลำดับที่ห้าแห่งราชวงศ์หมิงการประชุมช่วงเช้ามีความสำคัญยิ่งตอนนี้ผู้ครองแคว้นตัดสินพระทัยเรื่องสำคัญในท้องพระโรง จวบกระทั่งหมิงเสวียนเต๋อฮ่องเต้เสด็จสวรรคตหมิงอิงจงฮ่องเต้ขึ้นครองราชย์สืบแทนหมิงอิงจงฮ่องเต้มีพระชนมายุเพียงเก้าพรรษา ไม่สามารถตัดสินพระทัยทุกเรื่องราวขึ้นอยู่กับผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์การประชุมช่วงเช้าค่อยกลายเป็นรูปแบบอย่างหนึ่งมิคาดมู่ซือพ่อโบกแส้ปัดคิดกล่าวกระไรหยงเล่อฮ่องเต้บนพระที่นั่งพลันตรัสว่าวันนี้ให้ทั้งหมดหยุดเรื่องกราบทูลก่อนข้ามีเรื่องสำคัญประการหนึ่งคิดบอกกล่าวก่อนที่ข้าจะกลับนครหลวงก็สั่งให้หารือเรื่องย้ายนครหลวงตอนนี้ผ่านไประยะหนึ่งข้าต้องการทราบว่าท่านทั้งหลายหารือเนิ่นนานปานนี้ใช่มีข้อสรุปแล้วหรือไม่เหล่าขุนนางหันไปมองหน้ากันหัวข้อของฮ่องเต้สะกดจนตะลึงลานเฉินอิงหวงเจินหยางหยงหวงไหวและการที่เป็นขุนนางใหญ่ความจริงสืบเท้าออกไปเตรียมร้องบอกว่าเฉินมีเรื่องกราบทูลพอฟังต้องชักเท้ากลับมาในท้องพระโรงเงียบงันไปชั่วขณะมหาบัณฑิตสำนักฮั่นหลินมู่หยงหลงจู่ค่อยเดินออกมาคุกเข่าลงกราบทูลว่า เฉินมู่หยงหลงจูแห่งสำนักฮั่นหลินพอได้รับราชโองการก็หารือกับเพื่อนร่วมงานในสำนักฮั่นหลินเฉินเห็นว่าเมืองจินหลิงอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศไม่สามารถควบคุมพื้นที่ตะวันตกเฉียงเหนือไม่ถือเป็นชัยภูมิอันประเสริฐฝ่าบาทคิดย้ายนครหลวงเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดแต่คิดย้ายไปยังเมืองเป่ยจิงกลับไม่เหมาะสมยงเล่อฮ่องเต้ทรงเลิกพระขนงตรัสถามว่า มีอันใดไม่เหมาะสมหรือ มู่หยงหลงจู กล่าวขึ้นว่าเมื่อดูจากประวัติศาสตร์ พื้นที่สร้างราชธานีทั้งดำรงคงอยู่เป็นเวลานานประกอบด้วยเมืองไคฟงกับลั่วหยางย่านเหอลั่วหนึ่งเป็นเมืองฉางอาน กับเสียนหยาง พื้นที่กวนจง ครั้งกระโนนไทจูฮ่องเต้เคยดำริย้ายนครหลวงไปแดนกวนจง คนผู้นี้มีภูมิลำเนาอยู่ที่มณฑลซ่านซี จึงฉวยโอกาสนำเสนอนครฉางอานมันพอกล่าวจบขุนนางไท่ฉังซื่อชิงหลิวอั้นซึ่งปกติไม่แสดงความเห็นกลับกระโดดปราดออกมาแล้วกล่าวว่าฝ่าบาทหลังจากผ่านราชวงศ์สองกับมองโกนครฉางอานกับเสียนหยางมีสภาพชำรุดทรุดโทรมไหนเลยเป็นนครหลวงเมืองลั่วหยางก็รับศึกรอบด้านเมืองไคฟงยิ่งไม่ต้องพูดถึงถึงแม้มีแม่น้ำฮวงโหอยู่ด้านข้าง แต่มิเพียงไม่อาจถือเป็นฉากกั้น ทั้งยังเกิดอุทกภัยอยู่เสมอมิใช่ชัยภูมิอันประเสริฐยงเล่อฮ่องเต้ตรัสถามว่าอย่างนั้นท่านเห็นว่าที่ใดเหมาะกับการเป็นราชธานีหลิวอั้นกล่าวว่าหากนำเอี้ยนจริงซึ่งหมายถึงชื่อเดิมของเมืองเป่ยจิงไปเปรียบเทียบกับฉางอานลั่วหยางไคฟงเฉินเห็นว่าชัยภูมิของเมืองเอี้ยนจริงเหมาะสมกว่าด้วยมีทะเลตงไห่อยู่ทางตะวันออกเทือกเขาไท่หังอยู่ทางตะวันตกด้านหลังพิงด่านจุยหยงกวน ด้านหน้าเป็นแม่น้ำ ผลผลิตอุดมสมบูรณ์ ยงเล่อฮ่องเต้โสมนัสยินดียิ่งรับสั่งว่าหลิวอ้ายชิงซึ่งเป็นคำเรียกขุนนางกล่าวมีเหตุผลมหาบัณฑิตชิวจุ้นความจริงเป็นห่วงความปลอดภัยของไทจือไม่ต้องการแสดงความเห็นพอฟังพลันบันดาลโทสะกระโดดออกมาแล้วกล่าวว่าหวีหยงเป็นแผ่นหลังเราจือสิงเป็นคอหอยเราเอี้ยนจริงอยู่ใกล้กับชนต่างชาติทางเหนือทั้งจอคอหอยและคุกคามแผ่นดินเราตะวันออกติดทะเลหากปรากฏโจรสลัดขึ้นจากทะเลก็ยากระวังป้องกันหลิวอั้นตอบโต้ว่า เอี้ยนจริงทางเหนือสร้างด่านมั่นคง ทั้งยังมีเหลียวตงคอยสะกดตาต้าด้วยความเข้มแข็งของต้าหมิงเรา ใหญ่ต้องหวั่นวิตกไป ถึงแม้ตะวันออกติดทะเลแต่เป็นทะเลส่วนใน มีเหลียวตงกับชานตงคอยคุ้มครอง หากไม่สามารถต้านทานโจรสลัดภายนอก ต่อให้ย้ายนครหลวงไปไกลกว่านี้ไหนเลยสกัดยับยั้งศัตรูภายนอกได้ ทั้งสองพอเปิดฉากทำสงครามน้ำลายขุนนางทั้งบุญและบูก็ไม่คำนึงมากความพากันเข้าผสมโรงในขุนนางทั้งหมดมีคนคัดค้านการย้ายนครหลวงอยู่แปดส่วนจึงด่าว่าผู้ที่เห็นด้วยกับการย้ายนครหลวงไปที่อื่นว่ามีสายตาแคบสั้นด่าว่าผู้ที่เสนอให้ย้ายนครหลวงไปยังเมืองเป่ยจริงว่าช่างประจบสอพลอยงเล่อฮ่องเต้พอทรงสดับเช่นนั้น เท่ากับชี้หน้าด่าว่าพระองค์ พระพักยิ่งมายิ่งดำคล้ำสุดท้ายไม่อาจสะกดข่มกลั้นได้ต้องตบโต๊ะตวาดด้วยความกลิ้วว่าท่านทั้งหลายเมื่อยังไม่มีข้อสรุปก็หารือต่อไป ไม่ว่านานเท่าใดต้องมีบทสรุปให้จงได้เลิกประชุมพลางประทับยืนขึ้นหวงเจินกับเฉินอิงพากันเดินออกมาร้องบอกว่าเฉินมีเรื่องกราบทูลยงเล่อฮ่องเต้เหลียวพระพักไปพบว่าเป็นมือซ้ายขวาสำนักตูฉาเอี้ยน จึงชี้พระดัชนีไปที่หวงเจินตรัสขึ้นว่า หวงชิง เป็นคำเรียกขุนนางแซ่หวงมีคำพูดใดจะกล่าว หวงเจินกัดฟันกล่าวว่า เฉินขอกล่าวแทนฝูกัวกงหยางซุย ฝูกัวกงจงรักภักดีต่อราชสำนัก จงรักภักดีต่อฝ่าบาท ทำงานด้วยความมานะบากบั่น ไม่ได้มีข้อผิดพลาด บัดนี้ถูกจับเข้าทัณฑสถานโดยไร้เหตุผล เหล่าขุนนางล้วนวิพากษ์วิจารณ์ กระทบถึงพระบารมีฝ่าบาท เฉินขอให้ฝ่าบาทเมตตาให้อภัยโทษ รอจนพิสูจน์ว่าฝูกัวกงมีความผิดจริงค่อยลงโทษยังไม่สาย ยงเล่อฮ่องเต้ตรัสด้วยความกลิ้วว่านี่เป็นเรื่องที่ท่านคิดกล่าวหรือ เจียจิ้นสารภาพว่าสมรู้ร่วมคิดกับหยางซุยยุยงวังตะวันออกบังเกิดจิตคิดร้ายข้าย่อมต้องสอบสวน ไม่อาจปล่อยให้มันลอยนวล หรือทำลายหลักฐานไป หากว่ามันไม่มีความผิด ยังไม่คืนความบริสุทธิ์แก่มันหรือ ที่ว่าเหล่าขุนนางวิพากษ์วิจารณ์นอกจากท่านแล้วเหตุใดข้าไม่ได้ยินผู้อื่นพูดถึง ท่านรีบร้อนแก้ต่างให้กับหยางสุยหรือว่าเป็นพวกเดียวกับมัน อนาคตของหวงเจินล้วนฝากไว้กับเสี่ยสิน หากว่าเสี่ยสินถูกโค่นล้มลง มันต้องถูกเฉินอิงกับอุ้ยซื่อจีจัดการถึงตาย ไหนเลยไม่ปกป้องเสี่ยสินได้ แต่ฮ่องเต้กลับทรงกล่าวโทษมันเช่นนี้ สร้างความแตกตื่นแก่มันจนคุกเข่าโคลมลงร้องว่าฝ่าบาทเฉินซื่อสัตย์ภักดียงเล่อฮ่องเต้ตรัสตัดบทว่าใช่บริสุทธิ์ใจหรือไม่พอตรวจสอบย่อมทราบเองกรมความมั่นคงแผ่นดินคุมตัวมันไปหวงเจินพอฟังถึงกับเข่าอ่อนระทวยกระแทกนั่งลงกับพื้นยงเล่อฮ่องเต้หันไปตรัสถามเฉินอิงว่า ชิง เป็นคำเรียกขุนนางมีเรื่องใดคิดกราบทูล เฉินอิงซุกเก็บหนังสือกราบทูลขอให้เปลี่ยนตัวรัชทายาทไว้ในแขนเสื้อ กล่าวเสียงกังวานว่า เฉินคิดทูลถามเรื่องที่ฝ่าบาทให้หาข้อสรุปการย้ายนครหลวงมีกำหนดเวลาหรือไม่ ประตูทัณฑสถานเปิดออก ผู้คุมสี่นายคุมตัวผู้หนึ่งเข้ามา หลังจากที่เมื่อวานฝูกัวกงเข้าสู่ทัณฑสถานขุนนางที่ต้องขังล้วนหวั่นไหวขึ้นมา พอได้ยินเสียงต่างพากันโถมถึงหน้าห้องขังเกาะซี่กลงมองออกไปเห็นหวงเจินถูกผู้คุมสี่นายคุมตัวเข้ามา ขุนนางจู่ซื่อกรมทะเบียนราษฎร์จวินสิงเจี้ยน ร้องโพล่งว่าไต่เท้าหวงสำนักตูฉาเอี้ยนก็มาแล้วขุนนางตุนเถียนจู่ซื่อกรมแรงงานสิงหลิงสานที่ฝั่งตรงข้ามหาความสุขจากความทุกข์กล่าวขึ้นว่าไต่เท้าหวงท่านเข้าทัณฑสถานด้วยเรื่องใดถูกเจียจิ้นฟ้องร้องด้วยหรือ คนเหล่านี้ถูกเจียจิ้นซัดทอดใส่ บังเกิดความคับแค้นใจจึงเรียกชื่อเจียจิ้นโดยตรง หวงเจินแบะปากเล็กน้อยไม่กล่าววาจา เมื่อเดินเข้าไปคนในห้องขังซ้ายมือเป็นแม่ทัพอู่เสวียนซื่อหลังจงกรมกลาโหมเจ้าฟงห้องขังขวามือเป็นขุนนางจวดธงเจิ้นหน่วยธงเจิ้งซือมู่หยงเฮาเห็นหวงเจินถูกจับเข้ามาเพียงแค่นเสียงคำหนึ่งไม่กล่าววาจาเมื่อเดินต่อไป เป็นห้องขังขุนนางเศร้าชิงสารต้าหลี่ซื่อเยี่ยหลานขุนนางจั่วซื่อหลางกรมแรงงานเฉินโซ่แม่ทัพตูตูเฉินหมิง ขุนนางซื่อหลางกรมราชทัณฑ์ซือเวินขุนนางโยชิงสารต้าหลี่ซื่อเกิงธงขุนนางที่ปรึกษาสำนักปู้เจิ้งซือแคว้นอนนำเจียจิ้น ล้วนเป็นขุนนางใหญ่ทั้งบุญและบูทั้งสิ้นหวงเจินทอดถอนใจครุ่นคิดขึ้น คลาครั้งนี้ฝ่าบาทตัดใจอย่างเด็ดเดี่ยวนัก เมื่อเดินต่อไปก็เป็นห้องขังขุนนางวังตะวันออก แต่ละห้องขังไว้ด้วยผู้คน พอถึงสุดทาง คนในห้องขังซ้ายมือคือหยางซือฉีคนในห้องขังทางขวามือคือหยางผู่ ถือว่ามีตำแหน่งสูงสุดของวังตะวันออกแล้ว ทั้งสองพอเห็นหวงเจินก็บังเกิดความตื่นเต้นสงสัย แต่ด้วยตำแหน่งของพวกมันยังไม่แสดงความแตกตื่นเช่นจวินสิงเจี้ยน เพียงประสานมือต่อหวงเจิน ยามนั้นหวงเจินพบเห็นเสี่ยสินแล้วเสี่ยสินอยู่ในห้องขังลึกเข้าไป ใกล้กับห้องขังของหยางผู่ ตรงกลางเป็นห้องว่างห้องหนึ่ง คาดว่าต้องการให้เสี่ยสินอยู่อย่างสงบ เสี่ยสินนั่งขัดสมาธิบนเตียงไม้ฝึกหายใจเข้าออก หวงเจินเห็นเช่นนั้นต้องร่ำไห้ออกมา พละจากผู้คุมทั้งสี่โถมถึงห้องขังของเสี่ยสิน ร้องเรียกว่าผู้กัวกง กัวกงแหย่ เสี่ยสินพอฟังก็ยกมือที่วางอยู่บนหัวเข่าขึ้น ทำท่ากดลงอย่างช้าๆรวมรั้งพลังเงยหน้าขึ้น พอลืมตามองเห็นหวงเจินโถมถึงหน้าซี่กรงเหล็ก หลั่งน้ำตานองหน้า กล่าวขึ้นว่า กัวกงแหย่ หวงเจินมาอยู่เป็นเพื่อนท่านแล้ว เสี่ยสินยิ้มพลางแล้วกล่าวว่า ท่านมิใช่หญิงสาวแรกรุ่น อยู่เป็นเพื่อนเราทำอะไร หวงเจินคิดหัวร่อแต่หัวร่อไม่ออก ได้แต่กล่าวเสียงละห้อยว่ากัวกงแหย่ท่านยังมีกระใจกล่าวล้อเล่นอีกผู้คุมทั้งสี่ฮือเข้ามาคิดลากตัวหวงเจินไปเสี่ยสินพลันหน้าเคร่งเครียดลงตวาดว่า ปล่อยมือ ผู้คุมเหล่านี้ล่วงรู้ความร้ายกาจของกัวกงแหย่ท่านนี้ ก่อนหน้านี้ผู้อื่นเป็นผู้บัญชาการกรมความมั่นคงแผ่นดิน ผู้บัญชาการกรมความมั่นคงแผ่นดิน คนปัจจุบันยังเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของมัน ฟังว่าก่อนหน้านี้มันเคยเข้าสู่ทัณฑสถานครั้งหนึ่งใต้เท้าจี้ยังจัดสุราอาหารเลี้ยงดูมัน ไม่นานผู้อื่นก็สะบัดก้นจากไป สวรรค์จึงทราบว่าคราครั้งนี้เหตุการณ์จะซ้ำรอยหรือไม่ จะอย่างไรเมื่อวันก่อนตอนที่ใต้เท้าจี้ส่งมันเข้ามายังแสดงความเคารพนอบน้อมต่อมัน ผู้คุมเหล่านั้นไม่กล้าขัดขืนรีบคลายมือจากการคล้ากุมหวงเจินน้อมคำนับต่อเสี่ยสินกล่าวว่า กัวกงแหย่ เสี่ยสินชี้มือไปทางด้านซ้ายมือ กล่าวขึ้นว่าห้องขังนี้ไม่ใช่อยู่ว่างหรอกหรือ ให้ไต่เท้าหวงอยู่ห้องขังนี้เถอะ ผู้คุมเหล่านั้นรับคำกัวกงต้าหมิงท่านหนึ่งแม้ตกเป็นเฉลยพวกมันยังไม่กล้าแข็งขืนหวงเจินถูกส่งเข้าห้องขังติดกับเสี่ยสินดังนั้นโถมถึงหน้าซี่กรงเหล็กร้องเรียกว่ากัวกง เสี่ยสินก้าวลงจากเตียงเดินเข้าไปถามว่า ท่านไฉนเข้าสู่ทัณฑสถาน หวงเจินตะกุกตะกักว่า ขอขอกงอย่าได้ตำหนิเราไม่ทำตามคำสั่งของกัวกงเห็นท่านผู้เฒ่าเข้าทัณฑสถานจึงร้องขอไมตรีให้กับกัวกง เสี่ยสินเงียบงันชั่วขณะจึงยิ้มออกมาแล้วกล่าวว่า <laughs> ประเสริฐประเสริฐมาก คนไหนเลยไร้น้ำใจถึงแม้เสี่ยสินกำชับให้มันเก็บเนื้อเก็บตัว แต่หวงเจินยังกระทำเช่นนี้ไม่ว่าเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นหรือเพื่อช่วยเหลือตัวเอง ยังไม่ประพฤติเช่นเต่าหดหัว นับว่าไม่เสียทีที่ให้การสนับสนุนหวงเจินตลอดมา หวงเจินยกมือปาดเช็ดน้ำตากล่าวขึ้นว่ากัวกง ดูท่าฝ่าบาทหักใจเปลี่ยนตัวรัชทายาทแล้ว หากว่าเจ้าฮั่นอ๋องขึ้นครองตำแหน่งพวกเราคงไม่มีความหวังแล้ว เสี่ยสินกล่าวด้วยความเยือกเย็นว่า หนักแน่นเยือกเย็นไว้ การประชุมเช้าวันนี้มีเรื่องอันใด หวงเจินเห็นเสี่ยสินมีสีหน้าสงบราบเรียบ จิตใจของมันก็สงบนิ่งลง มันเพราะนิสัยพึ่งพาเสี่ยสินเสี่ยสินพอสงบเยือกเย็นมันก็บังเกิดความหวังรำไร คลุ่นคิดขึ้น หรือว่าคลาครั้งนี้ ยังคงเป็นสภาพที่หวาดเสียวแต่ไม่อันตราย ไม่เช่นนั้นกัวกงไหนเลยเยือกเย็นถึงเพียงนี้ ดังนั้นหวงเจินถ่ายทอดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในท้องพระโรงออกไปเสี่ยสินพอฟังต้องยกมือไพล่หลังเดินไปมาในห้องขังในห้องขังปูหญ้าฟางกันชื้นเท้าของเสี่ยสินพอเหยียบย่ำลง ก็บังเกิดเสียงดังซ่าซ่า หวงเจินเฝ้ามองดูมันตาไม่กระพริบ ผ่านไปเนิ่นนาน ยังไม่เห็นเสี่ยสินกล่าววาจาดังนั้นหวงเจินอดถามไม่ได้ว่ากัวกงพวกเราสามารถผ่านภัยกันนี้หรือไม่เสี่ยสินหยุดเท้าลงยิ้มอย่างลึกล้ำแล้วกล่าวว่า สามารถหวงเจินเชื่อมั่นต่อเสี่ยสินดุจเดียวกับสาวกที่ศรัทธาต่อพระโพธิสัตว์พอฟังค่อยคลายใจลงรีบถามว่ากวกงคาดว่าใช้เวลานานเท่าใดเสี่ยสินกล่าวขึ้นว่าพระกสิติคันพระโพธิสัตว์เคยตั้งปณิธานไว้ว่าอย่างไรหวงเจินงงงันวูบขบคิดแล้วกล่าวว่าพระกสิติคันพระโพธิสัตว์เคยเปล่งคำสาบานว่าจะผ่านการหมุนเวียนเป็นตายในเวทางทั้งหกเพื่อสรรพสัตว์ทั้งหลายหากนรกภูมิไม่ว่างเปล่าจะไม่สำเร็จเป็นพุทธะเสี่ยสินยิ้มพลางแล้วกล่าวว่านั่นก็ใช่แล้วหวงเจินกระทืบเท้ากล่าวว่า กัวกงแหย่ท่านอย่าได้เล่นทายปริศนาแล้ว เหล่าเหล่าหวง ซึ่งหมายถึงคนแซ่หวงร้อนใจแทบตายไม่เข้าใจความหมายของท่าน เสี่ยสินกล่าวว่าในโลกนี้มีทั้งความดีกับความชั่วมีความชั่วก็มีคนชั่ว มีคนชั่วก็แปลงเป็นภูตร้าย ภูตร้ายบังเกิดไม่สิ้นสุดพระกสิติคันโพธิสัตว์ไหนเลยสำเร็จเป็นพุทธะได้ดังนั้นพระองค์ได้แต่สถิตอยู่ในนรกภูมิ เราไม่มีเมตตาจิตเช่นพระองค์และไม่ตั้งจิตปณิธานเช่นพระองค์ เราจึงไม่ส่งเสริมนักโทษทั้งมวลในนรกภูมิ ดังนั้นต่อให้นรกภูมิเต็มไปด้วยภูตร้าย เรายังสำเร็จเป็นพุทธะ ท่านวางใจ รอจนทัณฑสถานรองรับผู้คนไม่ไหวพวกเราจะออกไปแล้ว หวงเจินอ้าปากค้างมองดูห้องขังที่ว่างเปล่าแถวยาวเหยียดร่ำไห้คร่ำครวญว่ากัวกงแหย่เมื่อใดทัณฑสถานนี้ค่อยมีผู้คนอาศัยอยู่จนเต็มกล่าวถึงตอนท้ายบังเกิดความหดหู่ใจส่งเสียงดังกว่าเดิมหางเสียงอันโหยหวนถ่ายทอดไปไกล โข หวงเจินเข้าสู่ทัณฑสถานเมื่อยามเที่ยง ดังนั้นเสี่ยสินแหงนมองลำแสงที่สาดส่องลงมาจากช่องถ่ายเทอากาศอยู่ในป่าเขาหนึ่งวัน ทางโลกผ่านไปพันปี หากบอกว่ารวดเร็ว จะรวดเร็วยิ่งยิ่ง